วันนี้ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือ และประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน และประเทศไทยตอนบนมีกำลังปานกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ ห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้า สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง